สวัสดีครับผม มา วันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เล่มนี้ครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มอานาปานสติ ธรรมะที่เราจะอ่านกันในวันนี้ อานิสงส์แห่งอานาปานสติ 7 ประการ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกษุไปสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคุกขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติ เฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคายอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคายอยู่เป็นประจำหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ เห็นซึ่งความดับอยู่เป็นประจำหายใจออก
สาธุค่ะ
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นความซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออก ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว อย่างนี้แลย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว อยู่อย่างนี้ผลอานิสงส์7ประการย่อมเป็นสิ่งที่เราหวัง ผลอานิสงส์7ประการเป็นอย่างไรเล่า ผลอานิสงส์7ประการคือ 1. การบรรลุอรหัต ผลทันทีในปัจจุบันนี้ 2. ถ้าไม่เช่นนั้นย่อมบรรลุอรหันตผลในกาลแห่งมรณะ 3. ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคิยสัญโยชน์5ย่อมเป็นอันตราปรินิพพายี 4. ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นสัมโอระ ภาคยิสัญโยชน์5ย่อมเป็นผู้อุปหัจจะปรินิพพายี 5. ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นอารัมภา คิยสัญโยชน์5ย่อมเป็นอสังขารปรินิพพายี 6. ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นอารัมภาคิยสัญโยชน์5ย่อมเป็นสสังขารปรินิพพายี 7. ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นอารัมภาคิยสัญโยชน์5ย่อมเป็นอุทังโสโตอกะนิทคามี ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ผลอานิสงส์7ประการเหล่านี้ย่อมหวังได้ดังนี้ พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม